สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวยังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพาทุกๆท่านนะครับ มาชม ฟาร์มแกะนะครับท่านผู้ชมฟาร์มแกะแล้วก็เป็น เอ่อฟาร์มกระต่ายนะท่านผู้ชม อยู่ที่ อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะท่านผู้ชมก็คือ ชื่อว่าเตญ่า ฟาร์มวิลล์นะท่านผู้ชม อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ค่าเข้าชมก็คือหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่าเข้าชมหนึ่งร้อยบาท ซื้อตั๋วตรงทางเข้าได้เลยนะท่านผู้ชม หลังจากซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ เราจะไปแลกเป็นเครื่องดื่มเนาะ ก็คือ จะแลกเป็น นมเย็นชาเย็น หรือชาไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เราแต่ว่า ถ้าเราจะแลกเป็นกาแฟนะเราต้องเพิ่มอีกสี่สิบบาทก็เท่ากับว่า เราจ่ายค่าตั๋วร้อยหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ค่ากาแฟอีกสี่สิบบาทก็เป็นร้อยสี่สิบแต่ แต่เราไม่อยากเสียเพิ่มสี่สิบไงท่านผู้ชม เราก็เลยเอาจะจะสั่งเป็นชาไทยดีกว่า ถ้าชาไทยก็คือไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มก็คือภายในหนึ่งร้อยบาทนั่นแหละ ที่เราซื้อตั๋วเข้ามาแหละเป็น เป็นเป็นการสั่ง เครื่องดื่มมามาดื่มเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฟาร์มกระต่ายท่านผู้ชม มีกระต่ายตรงนั้นเยอะแยะมากมาย กระต่ายตรงนั้นน่ารักน่ารัก บางน้องบางท่านก็ไปอุ้มกระต่ายเล่นเนาะ เอ่อตรงนี้จะเป็น ต้นพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระเมืองไทยนี่เองท่านผู้ชมแต่ว่า มันยังต้นเล็กอยู่เนาะ พอต้นเล็กเสร็จปุ๊บมันก็เลยแบบว่ายัง ยังบานไม่เต็มต้นไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็ ยังดีที่มีให้เห็นเนาะ เพราะว่าเรามาช่วงเอ่ออากาศกำลังเริ่มเย็นเนาะ ถ้าเย็นกว่านี้มันก็อาจจะ บานยิ่งกว่านี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ ถือว่าถือว่าโอเคแหละก็ถือว่าบาน บานเป็นบางต้นอะไรประมาณนี้ก็ก็ยังพอเห็นต้นดอกดอกซากุระก็ยังแบบดูสวยงามอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็น น้องกระต่ายน่ารักน่ารักนะเนี่ยน้องกระต่ายแต่เราก็ไม่ไม่อยากไปอุ้มน้องเขาหรอกเพราะว่าให้ให้น้องอยู่ตามอิสระเข้าไปแล้วกันเราก็ มีหน้าที่ถ่ายรูปก็ถ่ายไปเนาะท่านผู้ชม น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็ลมเย็นๆท่านผู้ชมประมาณสิบกว่าองศา น่าจะประมาณสิบ สิบเจ็ด สิบแปดองศานี่แหละท่านผู้ชม แต่อากาศก็ถามถามว่าอากาศร้อนไหมก็ร้อนอยู่แต่ว่า มันก็ยังมีลมเอื่อยๆเข้ามาอยู่เนาะก็คือมีความเย็นเข้ามาอยู่ว่างั้นเถอะมันไม่ได้ร้อนจนแบบว่า เหมือนหน้าร้อนอ่ะไม่ใช่แบบนั้นก็คือ ถึงถึงจะมีแดดเข้ามาแต่ว่ามันก็ยังมีความเย็นเนาะ อากาศเย็นเยือกๆเข้ามาอยู่ก็ทำให้เราแบบว่าไม่ไม่ร้อนมาก น้องกระต่ายก็น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม เขาก็จะปล่อยให้เป็นอิสระ เวลาเดินเข้ามาตรงนี้นะท่านผู้ชมเขาจะเป็นเขาจะมีเป็นรั้วรั้วล้อมล้อมไว้นะกันน้องกระต่ายออก ส่วนเราเข้ามาเสร็จแล้วเราก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ปิดปิดประตูเลยเพราะว่า คนน้องกระต่ายออก อ่าเขาบอกว่าเปิดแล้วปิดด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ดอกซากุระเมืองไทยเนาะ ถามว่าสวยไหมมันก็สวยอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า มันยังต้นเล็กอยู่นะท่านผู้ชมต้นยังไม่ใหญ่ นี่น้องกระต่ายน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ ก็ บรรยากาศก็ถามว่าเย็นสบายมันก็เย็นสบายอยู่ เย็นสบาย ถึงจะไม่แดดก็ยังเย็นอยู่เนี่ย ก็จะถ่ายบรรยากาศ น้องพญาเสือโคร่ง คิดว่าตรงนี้เขาน่าจะ นำมาปลูกนะเพราะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะ เอ่อ คือบรรยากาศเหมือนเขาเขาว่าจัด จัดสถานที่ว่าน่าจะปลูกตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ย มันก็เป็นแบบว่า เป็นจุดๆไปว่างั้นเถอะท่านผู้ชมทางเดินอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นจุดๆไป บรรยากาศ ตอนนี้ก็จะเหมือนถ้าถ้าให้เปรียบเทียบนะ เหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นท่านผู้ชม เหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นบรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้น่ารักน่ารักเกาหลีอะไรประมาณนี้ ฟาร์มเล็กๆอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม คิคุอโนเนะอะไรประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวตาต้าพาเที่ยวจะพาทุกท่าน นี่ไปตรงน้องแกะเนาะอันนี้อันนี้ดอกดอกท้อท่านผู้ชมดอกท้อแต่ว่าดอกยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่จะพาไปตรง ฟาร์มแกะท่านผู้ชมฟาร์มแกะ น้องแกะน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ฟาร์มมินิมินิก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่มินิมินิเนาะ นี่พอดีก็มี มีอ่าเนี่ยมีน้องเขากำลังให้ ลูกค้านั่นแหละลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวเนี่ย กำลังให้อาหารน้องแกะอยู่เนาะ น้องแกะก็หิว อันที่เขาให้กำลังให้อยู่นั้นก็จะเป็น แครอทนะท่านผู้ชมแครอทที่เป็นหั่นเป็นเป็นแท่งๆอ่ะ ก็ คงจะหิวกันอ่ะต้องแย่งกันนิดนึงอะไรประมาณนี้ อาจจะ อาจจะ คนมาเที่ยวน้อยหรือว่าคนอาจจะไม่ได้ซื้ออาหารให้น้องเขากินอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบว่าต้องแย่งกันหน่อยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็จะเหมือนคล้ายๆว่า อยู่ตามไหล่เขาอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม แต่น้องแกะนี้ก็จะมีมีรั้วหรือล้อมรอบนะเออ อาหารหมดแล้วแต่น้องแกะยังยังไม่อิ่ม อาหารหมดแล้วแต่น้องแกะยังไม่อิ่มวิ่งตาม วิ่งตามก่อน ทีนี้เราต้องหลบ <laughs> ออกมาประตูนี่ตรงนี้เป็นประตู ต้องต้องหลบภัยแล้วหลบไป <laughs> น้องแกะวิ่งตามต้องหลบภัยนี่ไอ้น้องตัวเล็กนะลูกชายเขา ลูกชายเขาบอกจะออกทางไหนดีเนี่ยมัน ไปขวางประตูหมดเลยไม่มีทางออก <laughs> ก็เลยว่าให้ออกทางนู้นปีนออก ปีนออกด้านนู้น ว่าน้องแกะน้องแกะมันจะวิ่งไล่มันนึกว่ามีอาหารให้มันไง ถ้าใครไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นมันจะนึกว่ามีอาหารให้มันก็จะวิ่งวิ่งมาหา ประมาณนั้นท่านผู้ชม ก็น่ารักน่ารักเนาะ ก็คงจะหิวแหละ เพราะว่าคิดว่า คิดว่าแบบว่าคงทั้งวันก็คงจะอิ่มอยู่แหละแต่ว่า ก็ค่อยกินไปเนาะเพราะว่าอาจจะมีลูกค้าใจดีซื้ออาหารมาเลี้ยงอะไรประมาณนี้ แบบน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาต้าพาเที่ยว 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 ตาต้าพาเที่ยว
ดอกซากุระมุมนี้ก็สวยนะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะบานประมาณร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละอันเนี้ย แล้วท่านมอง มองบรรยากาศดอก พญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระเมืองไทยเนาะ แล้วถ้าเรามองรับขึ้นไปบนท้องฟ้าเนาะ ดอกพญาเสือโคร่งมันจะเป็นสีชมพูใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วพอท้องฟ้าเป็นสีออกฟ้าๆเนาะ มันรับกันแล้วมันสวยงามมากท่านผู้ชม ก็คือแบบ ด้วยที่เราเป็นคนชอบนี่ ดอกสวยมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม น่ารักมากดูสิ เห็นแล้วคิดถึงญี่ปุ่นเลย <laughs> ด้วยด้วยเราก็ชอบดอก เราชอบดอกซากุระเมืองไทยด้วยไง ดอกซากุระ มุมนี้จะเป็นมุมที่บาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ท่านผู้ชม ดอกสวยงามมากเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือบานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตรงนี้ ดอกตรงนี้นะ ต้นนี้นะ ต้นอื่นก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ต้นอื่นก็จะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ แต่ แต่ถ้ามองลับๆไปแบบนั้นก็โอเคก็สวยอยู่ มองรับกับท้องฟ้าใช่ไหมท่านผู้ชม ก็ทำให้เห็นแบบบรรยากาศแบบว่า ดอกสีชมพูรับกับท้องฟ้า สวยงามอะไรประมาณนี้ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ ชมพูอ่อนไม่เข้มเท่าไหร่นะ ชมพูอ่อนออกสีชมพูขาวๆนะท่านผู้ชม แต่ถ้ามองไปเผินๆก็นึกว่าอยู่ ประเทศญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ มองดูสวยงาม เดี๋ยวจะพาเดินชม บรรยากาศ ช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวด้วยไง ช่วงหน้าหนาวปุ๊บ ดอก พญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระก็จะเริ่มเบ่งบานท่านผู้ชม ก็ถือว่ามาสัมผัส อากาศหนาว ส่วนของแถมก็คือ ดอกพญาเสือโคร่งนี่เองท่านผู้ชม สวยงามมากเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูว่าเป็นยังไง ก็จะมีคู่หนุ่มสาวเนาะ มาถ่ายรูปกันแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ ก็ก็ดูโรแมนติกไปอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม เขาก็มาถ่ายรูปกัน เนี่ย อันนี้ก็ อันนี้จะขึ้นมาบน เอ่อ ที่ที่สั่งกาแฟท่านผู้ชม ที่เราจะเอาตั๋ว ที่เราเสียไปร้อยหนึ่งเสียค่าเข้ามาร้อยหนึ่ง เราจะมาสั่งกาแฟ ถ้าสั่งกาแฟท่านต้องเสียเพิ่มสี่สิบบาทนะ แต่ตาต้าพาเที่ยวไม่เอาตาต้าจะเอาที่แบบไม่ต้องเสียเพิ่ม ก็คือ มันจะมีน้ำมะนาว แบบน้ำมะนาวหรือน้ำ เอ่อ อะไรนะ นม นมเย็นเหรอ นมเย็น น้ำมะนาวนมเย็น เอ่อ น้ำชา ชาไทยประมาณนี้ พวกนี้จะไม่เสียเพิ่ม เราก็เลยคิดว่า เราจะสั่งชาไทยเพราะว่า เราไม่อยากเสียตังค์เพิ่ม <laughs> ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเราก็เยอะแล้ว <laughs> ไม่อยากเสียตังค์เพิ่ม ก็คือสั่งเป็น ชาไทยกันแล้วกัน เพราะว่า เพราะว่าชาไทยเป็น เป็น เป็นชาที่มีชื่อเสียงของ ของประเทศไทยเนาะ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยก็ นิยม สั่ง ชาไทยกันเพราะว่า หากินยากมากเลยท่านผู้ชม หากินยากเนี่ยดอกซากุระสวยมากท่านผู้ชม สวยงาม นี่ขนาดบานไม่เต็มที่นะ มัน มันคนมันชอบอะเนาะ บานบานนิดบานหน่อยก็ ก็น่ารักไปหมด อันนี้จะเป็นที่นั่งเลยท่านผู้ชม ที่นั่ง สำหรับนั่งสั่งกาแฟไปทาน กาแฟน้ำต่างๆไปทานเนาะ เขาก็จัดร้านได้สวยนะ มีเบเกอรี่เบเกอรี่ด้วยนะ เตญ่า ฟาร์มวิลล์ท่านผู้ชม เตญ่า ฟาร์มวิลล์อยู่อำเภอ แม่วางจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ก็จะมีเป็นฟาร์มแกะ ฟาร์มกระต่าย แล้วก็มีเป็น คาเฟ่เป็นเครื่องดื่มเนาะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีวิวสวยๆงามเนาะ ตกลงตาต้าก็สั่งเป็น ชาไทยไปนะท่านผู้ชม ชาไทย ในราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นราคาที่เราซื้อตั๋วขึ้นมานั่นแหละท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาท เรา เราไม่อยาก เราไม่อยากบวกเพิ่ม <laughs> เสร็จแล้วก็ มารอด้านนอกท่านผู้ชม เนี่ยได้ ได้ ได้ตั๋ว ได้บัตรคิวมานะ <laughs> บัตรคิว มารอข้างนอก เดี๋ยวถ้า ถ้าเขาทำเสร็จก็ ไอ ตัวนี้ก็จะติ๊ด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 ใช่ไหมเราก็ค่อยไปรับ ตอนนี้เราก็ นั่งชมบรรยากาศไปก่อน รอ รอให้ตั๋วเรียกก่อน <laughs> เขาเรียกว่าบัตรบัตรคิวให้บัตรคิวเรียกก่อนถึงเข้าไปรับค่อยไปรับ ก็ บรรยากาศชิลๆอะไรประมาณนี้อันนี้ตรงนี้น่าจะบานประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะท่านผู้ชม ยอมรับว่าน่ารักมากมันมันแล้วแต่คนชอบนะท่านผู้ชมเนาะบางคนไม่ชอบอาจจะบอกว่าไม่น่ารักก็ได้แต่เราเราเป็นคนชอบดอกซากุระ พญาเสือโคร่งพวกนี้ไง ถึงมันจะดอกเล็กกว่าซากุระจริงๆก็ ก็โอเคอ่ะมันก็คล้ายๆกันอ่ะ ถ่ายรูปมามันก็โอเคมันก็สวยอยู่ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นมุมมุมสูงนะอยู่ข้างบนนะ มุมสูงเนี่ยเอออันนี้สวย อันนี้น่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเนี่ยบานเต็มที่แล้ว มุมสวยจริงๆมุมนี้ ถ่ายลงไปข้างล่างก็จะเป็นเห็นไหมเหมือนเราอยู่บนภูเขาแล้วเนาะ บนดอยเนาะ ก็จะถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดู เผื่อใครอยากจะมาก็เป็นเอาไว้เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทาง มาประมาณเดือนมกรานะ กลางๆเดือนมกราก็ได้ ดอก กำลังจะเบ่งบานสวยงามเห็นไหมมองแล้วรับรับกับท้องฟ้ามันสวยนะท่านผู้ชม มองรับไปกับท้องฟ้านะมันดูสวยงามนะ ก็จะมีโคมไฟน่ารักน่ารักตอนกลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟโคมไฟน่ารักน่ารักอยู่นะ แต่เราก็คงไม่อยู่ถึงกลางคืนหรอกเรา เอาแค่นี้พอเพราะเพราะว่าเราจะ เก็บเก็บสถานที่หลายๆที่เอาไปให้ผู้ชมท่านผู้ชมได้ชม มามายังไงก็ต้องเอาให้คุ้ม <laughs> นี่มุมนี้สวยท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้อันนี้บานเต็มต้นเลยท่านผู้ชม ยอมรับว่าสวยงามมากเห็นไหม เห็นไหมแต่มันจะเป็นดอก ดอกสีขาว ชมพูขาวนะท่านผู้ชมมันไม่ออกชมพูแบบ เข้มมากเท่าไหร่เนี่ยชมพูขาวน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ สวยเนาะ เนี่ยมันรับกับรับท้องฟ้าท่านผู้ชมดูสิ ดูเวลามันรับกับท้องฟ้าสิ สวยงามมากนี่นี่นี่จะน่าจะมาโอ้นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ดูดูดอกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วท่านผู้ชม บานเบ่งบานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้ บางต้นนะท่านผู้ชมบางต้นก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บางต้นก็อาจจะ ห้าสิบหกสิบเนาะบางทีมันอาจจะบานไม่พร้อมกันแล้วจะต้นไหนต้นไหนเนี่ยไม่สวยนะสวยนะท่านผู้ชม คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พาทุกท่านมาเที่ยวที่เชียงใหม่ท่านผู้ชมขอให้ท่านมีความสุขมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ